FC ที่ฮักแพงทุกๆคนเด้อ มื้อนี้จอยก็อยากออกมาขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะ เพิ่นฝากเงินมาให้จอยซื้อสังกะสี ซื้อผ้าไม้เหี้ยมาอ้อมเฮือน เพราะว่าเป็นจำนวนเงินก็ 400 ຫຼຽນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຢາກຂອບໃຈເພິ່ນຫຼາຍໆ ໃຫ້ເພິ່ນຫາອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ ໃຫ້ເพิ่นมีแต่ความเจริญเจริญ ทำธุรกิจหยังกะให้ขึ้น ให้เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานไปตลอดเด้อ ผู้ใหญ่ใจดี อันนี้กะจอยก็เลยแบบอยากมาเว้า แต่กี้จอยกะบ่มีคนให้แบบนี้มาเนาะ แล้วกะบ่มีคนที่ว่าเบิ่งแยงจอย จอยเป็นตั้งแต่พ่อตายมา ก็บ่ได้ฮู้ว่าแบบสิ่งที่ว่าจอยนี่มีคนฝากเงินมา จอยก็บ่เคยได้เงินมาแต่ต่างประเทศ จอยก็อยากขอบใจหลายๆ แล้วก็เฮือนก็ຮົ່วแหล้วเนาะ จอยก็บ่ฮู้แนวสิแปง เป็นผู้หญิงโตน้อยๆคนเดียว พ่อก็บ่มี มีแต่ผู้หญิงโตน้อยๆคนเดียว หาเงินตั้งแต่อายุ 13 ปี ก็กะว่าสิได้ให้แม่ แต่ก็บ่เป็นในความฝัน แต่มามื้อนี้และปัจจุบันนี้ เพิ่นยื่นเชือกเส้นบักใหญ่มาให้จอยขึ้นมีหน้ามีตาอีกเทื่อหนึ่ง ก็ขอขอบใจเพิ่นหลายๆ ที่ว่าเพิ่นยังฮัก เพิ่นยังแพงข้าน้อยอยู่ ข้าน้อยกะบ่ฮู้แนวสิว่า มีแต่ความจริงใจ แล้วกะความฮักความแพงให้เพิ่น ที่ว่าตอบแทนเพิ่น สิ่งนี้ แต่เกิดมา จอยบ่เคยได้ จอยเป็นคนขาดความอบอุ่น มีแต่ป้าหมอนนี่แหละ กับเอื้อยหล้า เพิ่นมาซ่อยเหลือ เพิ่นมาดึงจอยเข้ายูทูบนำ เพิ่นเป็นคนเก็บจอยขึ้นมาจากขยะที่ว่ามันเปื้อน มันบ่ดีแบบนี้ กะเพิ่นยังบ่ได้รังเกียจจอยหั้นนะ เพิ่นยังฮับลูกฮับหลานคือเก่า ยังฮักยังแพงหลานคือเก่า ถึงแม้ว่าจอยสิเป็นคนแบบใดแบบใดที่เพิ่นฮู้มา เพิ่นก็ยังฮับได้ เพิ่นก็ยังดึงมาเนาะ กะอันนี้กะ จอยกะสิขอนับถือเพิ่นผู้ใหญ่ที่ว่าโอนเงินมาให้จอย 400 ຫຼຽນນັ້ນ เป็นแม่แล้วกะพ่อของจอยอีกเทื่อหนึ่ง เพื่ออนาคตข้างหน้า จอยก็บ่ฮู้ว่า จ้อยมันบ่มีมื้อเฮ็ดได้ คันเพิ่นบ่ยื่นคำนั้นออกมา เพิ่นบ่ส่งมา จ้อยก็คือสิบ่มีโอกาสได้มุงเฮือน แอ้มเฮือน คือสิเฮ็ดให้ฝนตก ฝนฟ้าฝนฮำแม่ เดี๋ยวก็ยามฝนเนาะ ก็ขอบใจหลายๆ เด้อแม่เด้อ สิ่งนี้ที่จ้อยที่ว่าสิมีให้ แล้วก็เว้าออกไปในคลิปวิดีโอโตนี้ จ้อยกะอยากให้แม่ ที่ว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นหั้น ที่ว่าโอนเงินมาให้จ้อยหั้น มีชีวิตที่ดีๆ เฮ็ดการเฮ็ดงานหยัง ให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต ให้มีความสุข อยู่กับสิ่งที่จ้อยก็ตื้นตันนะ จ้อยก็บ่ได้อายก้องดอก แต่จ้อยมันตัน จ้อยบ่เคยมีผู้ใดมาซ่อยเหลือจ้อยจักเทื่อ แม้แต่ย่างกายทางน่ะ เขายังบ่อยากเอิ้นว่ากินข้าว แต่ว่ามีป้าเพิ่น มีเอื้อยเพิ่น ยังว่าให้จ้อยกินข้าวกินน้ำนำ ให้จ้อยมีชีวิตที่ว่ายังมีเฮือนมีซาน ที่ว่ามันยังบ่แล้ว มันยังຮົ່ว มันยังบ่ดี เพิ่นก็ได้โอนเงินมาให้จ้อยแบบจ้อยบ่ฮู้โต จ้อยก็เลยตื้นตัน แบบบ่ฮู้แนวสิบอก คันเพิ่นมาประเทศลาวได้ จ้อยสิขอกราบฮอดตีนเพิ่น เพราะว่าหยัง จ้อยนับถือ จ้อยแบบบ่มีคนที่ว่ามาดูแลมาแบบ แม้แต่ว่าชีวิตการเป็นอยู่ในเฮือนในซานก็ขาดๆ เขินๆ เนาะ จ้อยก็เป็นลูกสาวเดียว สิ่งที่ว่าจ้อยฮักเพิ่นนี่ ทั้งๆ ที่ว่าเพิ่นน่ะบ่เคยฮู้จักจ้อยหั้นนะ หากะเห็นจ้อย เพิ่นก็ยังมีหน้าที่ที่ว่ายังมาบริจาคให้คนทุกข์คนยาก คนที่ว่ามีปมด้อยผู้นี้ ที่มีความแบบ บ่มีไผที่ว่ามาแบบเฮ็ดอันนี้กับจ้อย ให้โอกาสจ้อย ให้จ้อยเกิดใหม่ ให้จ้อยยื่นสิ่งดีๆ เข้ามาให้จ้อย มีแบบออกจากนรกที่ว่ามันแบบนรกในใจพี่น้อง นรกในใจแบบที่ว่า สิ่งที่ว่าจ้อย เฮ็ดดีได้กับเพิ่น จ้อยก็สิຂໍເຮັດຈົນຕາບຊົ່ວຊີວິດ ພະຄຸນໂຕນີ້ຈ້ອຍຊິບໍ່ລືມ. ແລ້ວກະປ້າໝອນເນາະ ເພິ່ນກະດີນຳຈ້ອຍຕັ້ງແຕ່ຈ້ອຍຫາເກີດມາ ອາຍຸພໍຈຳຄວາມໄດ້ ເພິ່ນກະດີນຳຈ້ອຍ ເປັນເສື້ອຜົງເສື້ອຜ້າ ເປັນເຄື່ອງນຸ່ງຂອງຖື ເປັນແນວຢູ່ແນວກິນ ເພິ່ນກະຢິບຍື່ນຈ້ອຍມາໂດຍຕະຫຼອດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ກະເພິ່ນກະເປັນຜູ້ມີພະຄຸນອີກຜູ້ໜຶ່ງ ກະຢາກຂໍຂອບໃຈປ້າ ທີ່ວ່າເພິ່ນຍັງແບບດຶງອະນາຄົດຂອງຈ້ອຍມາເຂົ້າຢູທູບໄດ້ ແລ້ວກະເພິ່ນຍັງອະນຸໂລມໃຫ້ຈ້ອຍເຂົ້າຢູທູບ ທັງໆທີ່ວ່າເບິດຄົນແຖວໆນີ້ນະ ເຂົາບໍ່ຢາກເອີ້ນຮອດຈ້ອຍກິນເຂົ້າ ກາຍໜ້າບ້ານເຂົາກໍຍັງບໍ່ຢາກໃຫ້ກາຍ ເພາະວ່າຈ້ອຍຫາ ຂໍອະນຸຍາດນຳຫຼາຍໆ ຈ້ອຍຫາ ຄັນປຽບທຽບໃສ່ຕົວເອງອະ ຈ້ອຍບໍ່ມີທາງອອກ ບາງຄືນກໍນັ່ງໄຫ້ ໃຈມັນກວ່າມັນໝາຂີ້ເຮືອນໂຕໜຶ່ງຫັ້ນນະ ແບບໄປທາງໃດກໍສັງຄົມລັງກຽດ ແບບນີ້ ໄປທາງໃດໃຜກໍແບບບໍ່ມີການແບບອະນຸໂລມ ມີແຕ່ປ້າເພິ່ນ ແລ້ວກໍເອື້ອຍເພິ່ນເກັບຈ້ອຍຂຶ້ນມາຈາກກອງຂີ້ເຫຍື້ອ ແລ້ວກໍຕໍ່ມາກໍມາໄດ້ຮູ້ຈັກກັບຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນນີ້ ເພິ່ນກໍໂອນເງິນມາໃຫ້ 400 ຫຼຽນ ມາໃຫ້ສ້ອມເຮືອນສ້ອມຊານທີ່ມັນຮົ່ວ ມັນເປ້ ມັນເພ ມັນພັງ ກໍຂອບໃຈຫຼາຍໆ ຂອບໃຈທັງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເປັນຜູ້ຍິງ ແລະ ຜູ້ຊາຍເດີ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ຈ້ອຍຊິບໍ່ລືມພະຄຸນເປັນເດັດຂາດ. ກະບາດນີ້ຊິມາເວົ້າເລື່ອງຂອງແມ່ໝອນເນາະ ບາດນີ້ເນາະ ທີ່ວ່າຂ້ານ້ອຍນີ້ນັບຖືເພິ່ນອີກ ເປັນແມ່ ແລະ ເປັນພໍ່ຜູ້ທີສາມຂອງຂ້ານ້ອຍອີກ. ແລະກະຍາມໜາວນະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ມີໃຜວ່າຊິເອົາຜ້າຫົ່ມໄປໃຫ້ຈ້ອຍຫົ່ມຮອດເຮືອນ ກະເພິ່ນນີ້ຍ່າງໄປສ່ອງເບິ່ງ ມີບໍ່ຜ້າຫົ່ມ ມີບໍ່ສາດ ມີບໍ່ເສື່ອປູນອນ ເພິ່ນກໍເອົາໃຫ້. ຄັນຈ້ອຍຍ່າງກາຍໜ້າບ້ານ ກະຖາມຈ້ອຍ ກິນແລ້ວບໍ່ເຂົ້າ ກິນແລ້ວບໍ່?
ແລະຂ້ານ້ອຍກໍເລີຍຢາກຂອບໃຈເພິ່ນ ທີ່ວ່າດຶງຂ້ານ້ອຍນີ້ເຂົ້າมาในยูทูบ ແລ້ວກໍຂອບໃຈຜູ້ใหญ่ใจดีพร้อม ຂອບໃຈທຸກໆຄົນທີ່ວ່າຍື່ນຄวามຊ່ອຍເຫຼືอมาให้จอย จอยสิขอกราบงามๆอีกเทื่อหนึ่ง ให้ผู้ใหญ่ใจดี แล้วก็ให้ทุกๆคนที่ว่าเป็นกำลังใจให้จอยอยู่เดี๋ยวนี้เนาะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต เป็นความอบอุ่นอีก ความอบอุ่นแบบที่ว่าจอยบ่เคยได้มาจากไสหั้นนะ ส่ำว่าเอื้อยอ้ายน้องด้วยแบบสายเลือดแท้จริงแบบนี้ ก็เลยจอยอยากขอขอบใจแล้วก็กราบงามๆ แล้วก็จอยก็อยากขอบใจเอื้อยหล้าพร้อม เอื้อยหล้าลาวก็ใจดี ทั้งที่ว่าจอยนี่เป็นคนที่ว่าบ่แบบ ส่ำว่าเทียบใส่กองขี้เหงื่อกะคือสิ มันกว่าฮอดกองขี้เหงื่อพี่น้องเอ้ย มันจักสิเว้าอีหยังได้ คันว่าเป็นสัตว์ จอยเพิ่นยังว่ามีจิตสำนึกว่าเป็นมนุษย์ บ่ลืมบุญคุณ บ่ลืมพระคุณ ข้าน้อยกะขอบใจป้าหมอน ขอบใจผู้ใหญ่ใจดี แล้วก็ขอบใจเอื้อยหล้าเด้อ ที่เอาข้าวให้เฮา 5 โลมื้อนั้น
เอ้า ลาละ
คลิปนี้ก็จอยขอลาไปก่อนเนาะ ขอฝากช่องแม่หมอน น้องน้ำขิงนำเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย